สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักชุมชนเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานซ่อนอยู่ นั่นคือ บ้านท่าฬ่อ จังหวัดพิจิตรนั่นเองค่ะ เริ่มกันที่วัดท่าฬ่อ ในปีพุทธศักราช 2502 เจ้าคุณเมธีธรรมประนาถ เจ้าอาวาสวัดท่าฬ่อ เกิดนิมิตเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่สวยงามมาก ท่านดีใจและอยากได้มาเป็นมิ่งขวัญสิริมงคลแก่วัด จึงขอร้องญาติโยมให้ช่วยสืบหาพระพุทธรูป จนได้ความว่ามีพระพุทธรูปอยู่จริง และมีแต่เศียร จึงไปที่ต้นไทรนั้น จุดธูปสักการะและอธิษฐานเสี่ยงทายว่า ถ้าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของวัดท่าฬ่อ จะขออัญเชิญไปอยู่วัดท่าฬ่อ จึงนำกลับไปที่วัดท่าฬ่อ ก่อนจะติดต่อช่างจากสุโขทัยมาประกอบเป็นองค์พระได้สำเร็จ และให้เรียกชื่อว่า พระพุทธศิลามหามุนีนาถ หรือหลวงพ่อหินนั่นเองค่ะ ไปต่อที่วิหารหลังเก่า ชื่อว่าวิหารหลวงตากิม ภายในประดับจิตรกรรมฝาผนังทั้งสี่ด้าน มีซุ้มระฆังทั้งซ้ายขวา อยู่ภายในกำแพงแก้ว และพระกิมผู้เขียนจิตรกรรมฝาผนังแห่งนี้ จารึกไว้ที่ผนังทางเข้าด้านขวา ความว่าพระกริมพร้อมด้วยสัปปบุรุษ เขียนรูปภาพฝาผนังวิหาร มศพโพธิมหาวิบาก ปฐมบัญญัติ 2462 ปี แสดงเรื่องราวเดียวกันซึ่งปรากฏอยู่ในจิตรกรรมฝาผนังภายในวิหาร ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ที่วัดท่าฬ่อมีพระพุทธรูปเก่าแก่ ปางพระพุทธเจ้าเข้านิพพาน สันนิษฐานว่าเป็นพระพุทธรูปสมัยรัตนโกสินทร์ มีพระบาทพระพุทธเจ้าโผล่ออกมาตรงปลายโลง แสดงเรื่องราวเมื่อพระมหากัสสปะเดินทางมาไม่ทันกราบพระบรมศพพระพุทธเจ้า จึงเกิดปาฏิหาริย์แสดงพระบาทยื่นออกมาจากที่บรรจุศพ และเชื่อกันว่าการไหว้พระพุทธเจ้าเข้านิพพานจะทำให้หมดทุกข์ เราไปต่อกันที่ศาลเจ้าแม่ทับทิม ศูนย์รวมจิตใจของชาวจีนไหหลำที่มาตั้งรกรากอยู่ในชุมชนท่าฬ่อ มีองค์เจ้าแม่ทับทิมเป็นองค์ประธาน ด้านขวาเป็นที่ประทับของเจ้าพ่อกวนอู ด้านซ้ายเป็นที่ประทับของเจ้าพ่อปุ้นเถากงและปุ้นเถามา เล่ากันว่าเจ้าของอู่ต่อเรือที่มาตั้งถิ่นฐานทำการค้า เป็นผู้อัญเชิญมาจากเกาะไหหลำมณฑลกวางตุ้งประเทศจีน ในปีพุทธศักราช 2410 และในราวปีพุทธศักราช 2466 ได้มีการดำเนินการก่อสร้างอาคารเรียนเป็นเรือนไม้สองชั้น เคียงคู่กับศาลเจ้าแม่ทับทิม โดยชื่อว่าโรงเรียนราชยกเอง และถ้าใครอยากจะซื้อขนมไทยเป็นของฝากก็ต้องขนมไทยแม่โพ้ง ขนมไทยโบราณที่มีมาตั้งแต่รุ่นย่าสู่รุ่นหลาน อบขนมด้วยเตาถ่านรับรองกินแล้วติดใจแน่นอนค่ะ จากนั้นเราจะเดินทางต่อไปยังพิพิธภัณฑ์บ้านดงโฮจิมินห์แหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ ที่บอกเล่าเรื่องราวการมาเยือนของท่านประธานาธิบดีโฮจิมินห์เมื่อครั้งเดินทางมาอาศัยอยู่ในประเทศไทย สร้างขึ้นเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แบบชุมชนของตำบลป่ามะคาบ และเป็นตัวอย่างของพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้ ที่แสดงให้เห็นถึงการหล่อหลอมทางวัฒนธรรมอันแตกต่างร่วมกันของคนในชุมชน และมิตรภาพอันดีของคนไทยที่มีต่อชาวเวียดนามมาอย่างยาวนานเกือบ100 ปี ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ด้านนอกอาคารมีบ้านจำลองของประธานาธิบดีโฮจิมินห์เป็นบ้านยกพื้นสูง ภายในตัวบ้านมีรูปปั้นของประธานาธิบดีโฮจิมินห์และหิ้งบูชารวมถึงของใช้ส่วนตัวที่ท่านเคยใช้ สำหรับท่านใดที่รักการท่องเที่ยวนะคะ อย่าลืมแวะเวียนมาที่บ้านท่าฬ่อ แล้วพบกันค่ะ